หารถกระบะเครื่องแรงเครื่องอึดเครื่องถึกเครื่องทนต้อง isuzu คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 เครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ ปี 65 isuzu dmax Space Cab 35,590 กิโลเมตรค่ะ กระจังหน้าสวยๆ สีดำตัดกับสี silver แล้วก็สีเทาค่ะ ตัวไฟสวยๆ ทั้งสองข้างซ้ายขวาค่ะ มีไฟข้างล่างเล็กๆ ให้ตกแต่งเข้ามาอย่างเท่อย่างลงตัวเลยกับ isuzu คันนี้ค่ะ แม็กเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นค่ะ เป็นลายสวยๆ เลยเข้ากันกับสีเทาแลมโบค่ะ ใครได้สีนี้ไปนะคะ ขับไปบนท้องถนนไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ คันนี้ค่ะ หุ้มเบาะมาเป็น Isuzu All New D-Max ค่ะ เปิดแคปได้ทั้งสองข้างค่ะ พวงมาลัยธรรมดานะคะ ไม่ใช่มัลติฟังก์ชันแต่สวยงดงามเหมือนกันค่ะ ที่ใส่ CD ค่ะ ที่เสียบชาร์จ USB มีให้ แอร์ปรับได้ 4 ระดับและเป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ใครอยากได้รถไปขับ รถราคาดีๆ ต้องมาที่นี่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ เปิดราคาดีๆ ให้ในคลิปนี้แคปมาเลยค่ะ 510,000 บาท มาจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ 0858858495 หรือช่องทางติดต่อบน Facebook ได้เลยค่ะ